ทุกคนเราจ่ายภาษีย้อนหลังกันเป็นแบบหลักเป็นหมื่นยูโรเลยนะคะ ก็คือสามีก็มาแบบ
โอ้ยฉันต้องจ่ายภาษีย้อนหลังเกือบ20,000 ยูโร ก็คือแบบก็หนักอยู่นะคะ
โอ๊ย ลูกสามีอะเนาะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำภารกิจ weekend กันนะคะ ว่าอยู่เยอรมันทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็จะเริ่มทำคลิปก็คือวันนี้เลย นี่อาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ แต่งหน้าแบบเบาๆพออะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อเช้าก็ถ่ายคลิป TikTok ไปแล้วนะคะ รีวิวกระเป๋าใบใหม่แบบกรุบกริบ แต่จะรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยก็คือ coming soon นะคะ ก็คือน้อง Lady Dior ซึ่งแนนน่ะได้ทำแบบคลิปเล็กๆ สั้นๆ ไว้ใน YouTube แล้วด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือไปทำภารกิจ weekend กับสามีก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ยังใส่ชุดนอนอยู่อาบน้ำแล้วนะเดี๋ยวลงมาบ้านหน่อยหนึ่งมาสำรวจบ้านของเราบ้านของเรารกไหมเพราะว่าเราไปทำงานมา 4 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็บินไปสเปนไปบาร์เซโลนากันมานะคะ แล้วก็กลับไปทำงานอีก 5 วัน แล้วก็กลับมาเมื่อวาน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เมื่อวานวันศุกร์เนี่ยตอนกลับมาคือไปกินชาบูกับเพื่อนนู่นนี่นั่น ยังไม่ได้ทำอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่ใดๆก็คือสามีมีจดหมายมาจาก Finanzamt ก็คือ Finanzamt ภาษาไทย <laughs> ก็คือเกี่ยวกับพวกภาษีสรรพากรมาจากสรรพากร <laughs> ว่าต้องจ่ายภาษีย้อนหลัง ทุกคนเราจ่ายภาษีย้อนหลังกันเป็นแบบหลักเป็นหมื่นยูโรเลยนะคะ ก็คือสามีก็มาแบบอ้อยฉันต้องจ่ายภาษีย้อนหลังเกือบ20,000 ยูโร <laughs> ก็คือแบบก็หนักอยู่นะคะนั่นก็เลยแบบอ้อยฉันเครียดฉันไม่ออกกำลังกายก่อนนะคะ ดูบ้านฉันสิสกปรกมาก ทุกคนจะถ่ายให้ดูนี่ เราจะเป็นการนินทาสามีหรือเปล่า เอาให้ดูแบบเนี่ย ดูโต๊ะสิแบบ คือ ปล่อยให้ผู้ชายอยู่บ้านนะคะ บ้านนี้มีผู้ชายอยู่สองคนมีสามีเรา แล้วก็ลูกของสามีอยู่ชั้นบนสุด ก็ไม่เป็นเด็กน้อยแล้วนะ นางอายุเยอะแล้ว อายุ 23 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะย้ายออกจากบ้านนะคะ แต่ว่าก็คือทำงานแล้วนางอาจจะกลับไปเรียนอีกทีนึงนะคะ เพราะว่านางจบ Ausbildung แล้วก็ทำงานให้กับบริษัทของพ่อของเพื่อนหรือแฟนนางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วนางมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนางขอทำงานสักปี2 ปีแล้วจะกลับไปเรียน ก็เลยยังอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ลูกชายคนโตเนี่ยก็คือเรียนจบแล้ว จบมหาลัยแล้ว แล้วก็แต่ย้ายออกไปตั้ง2 ปีแล้วเขามีแฟนเนาะ ก็โอ๊ย ลูกสามีเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายด้วยวันนี้ อันนี้คือรถออกกำลังกายของเรานะคะ มาดูหลังบ้านกันหน่อยไหม นี่ โอ้ยแดดดีมากสวนหลังบ้านก็คือแบบ อยากจะบอกอุ้ยต้นมะกรูดต้นมะกรูดเดี๋ยวหันหลังหันกล้องให้ นี่ต้นมะกรูดเราแบบงามมากเธอดูสิ แล้วก็ดอกไม้ก็เริ่มโรยรานะคะ อากาศหนาวนะคะ แต่ว่าอยากเอาอะไรดีๆเข้ามา เนี่ย pumpkin ก็ยังอยู่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบคริสต์มาสแล้วนะคะ เดือนหน้า ตอนที่สามีไปพักร้อนกลับมาก็จะแบบเซอร์ไพรส์แต่งบ้านให้นะคะ บ้านก็คือมีฝุ่นเยอะมากนะคะ ดูสิ เราเคยคิดอยากจะจ้างแม่บ้านที่แบบมาทำอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เราจะได้ไม่หงุดหงิดเวลากลับมาจากที่ทำงานนะคะ แต่ว่าเราก็แบบมันก็ยังไงอยู่อะให้คนโน้นคนนี้มาทำบ้านเราแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ สมัยก่อนจ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ก็คือแบบ แต่โดยรวมก็คือเป็นผู้หญิงเก่งอะค่ะทำเอง เป็นเมียฝรั่งนี่ต้องอดทนนะ แต่เมียฝรั่งที่เขาแบบปังปุริเย่เขาก็ไม่ต้องทำเองก็มีนะ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วก็คือต้องทำเองงานบงงานบ้านนะคะโอเค เดี๋ยวขอเก็บครัวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเก็บบ้านนิดนึงครัวด้านหลังก็แบบแอบรกนะคะ แต่เมื่อวานได้กุนเชียงกับน้ำพริกตาแดงมาจาก พี่ปุ๋ยนะคะดูสิ ให้กันเป็นกิโลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บครัวหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนชุดก่อนแหละคิดว่า แล้วก็มาเก็บครัวแล้วก็เดี๋ยวไปบ้านคุณแม่สามีกันนะคะ แล้วก็จะเอาของเนี่ยไปให้น้องนะคะ ก็คือเป็นของที่เราแบบ ไม่ใช้แล้วไปฝากน้องขายอะค่ะเพราะคือแบบ เก็บบ้านด้วยไงเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนั้นเก็บบ้าน เพราะว่าคุณแม่กำลังจะมาใช่ไหมแล้วก็เลยแบบ ก็เลยมาลือว่ามันมีอะไรที่เราแบบไม่ใช้แล้วที่เราแบบอยากจะส่งต่อ อยากจะเอาไปขายในราคาครึ่งนึงอะไรเงี้ย ก็เลยไปฝากน้องขายนะคะ หัวกระเซิงมากทุกคน โอเค เดี๋ยวนั้นขอตัวไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เก็บบ้านเสร็จก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่คุณสามีกลับมาจากออกกำลังกายแล้วเราจะทำอะไรกันได้นะคะ วันนี้ต้องเอาใจแบบสามีมากจริงๆอ่ะยังกะจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว จริงๆอ่ะจะออกไปกินขนมกับเพื่อน มันจะมีแบบแพนเค้กญี่ปุ่นอ่ะเราอยากกินมากนะคะ แต่ใดๆก็คือโดยภารกิจก็คือว่า <laughs> สามีรุงรังเหลือเกิน เพราะว่าที่หน้านางจะไปเวเคชั่นนางก็บอกว่าเธอต้องอยู่กับฉันสิเราต้องทำอะไรด้วยกัน พออยู่ด้วยหลัวนางก็ออกไปออกกำลังกายนางบอกเครียดเอออะไรวะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ สรุปนะคะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดต้มมาม่ากินค่ะ สามี say hi หน่อยเร็วครับ สามีก็กินอาหารเช้า Was isst du denn?
Da kannst du noch Joghurt. Da kannst du noch
Isst du denn?
Joghurt.
Zeig mal.
Du kennst es doch.
Diät เหรอ อาหารเช้าของสามี โอเค เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ und danach was machen wir?
Wir gehen zur Uni.
Ja, und dann?
Du gehst dicken Lippe.
Die G, gehen wir zu die G und dann?
Ich nicht. Ich gehe Fahrrad fahren.
Ich habe gedacht, du fährst mich hin.
Aber was soll ich denn langweilig, wenn ich was nicht
Du kannst doch kurz warten. โอเค เดี๋ยวไปเถียงกับสามีก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ทุกคนจ๋าสรุปว่าไม่ได้ไปบ้านแม่สามีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ว่าง เพราะปกติเราไปวันอาทิตย์ ก็เลยต้องไปพรุ่งนี้นะคะ ไม่ใช่วันนี้ แล้วตอนนี้เราก็จะเอาถุงเนี่ยมันจะมีของข้างในที่จะไปฝากน้องขาย แต่ไม่ได้เป็นของ Hermes นะ เป็นของอย่างอื่นแค่ใส่ถุงเฉยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อกับข้าว วันนี้จะไปซื้อกับข้าวที่ Aldi นะคะ ปกติจะไปซื้อกับข้าวที่ Aldi ที่ Rewe แล้วก็ที่ Edeka นะคะ แต่ตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตราคาหลาย ๆ อย่างของแพงมากเลยอะค่ะ ส่วนมากก็จะไปซื้อที่ Aldi ซะของแพงเหลือเกินนะคะ ก็เดี๋ยวเอาของไปให้น้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันค่ะ ไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะเพราะว่าไปซื้อข้าวไปคนเดียวเขิน คนมันก็มองอีนี่ถ่ายอะไร แต่ใดๆนะคะ หลัวของดิฉันนะบอกว่า <laughs> เราจะทำกิจกรรมด้วยกันในวันเสาร์อาทิตย์ถึงตอนนี้มึงยังไม่ทำอะไรกับกูเลย <laughs> เอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปทำธุระเสร็จก่อนแล้วก็ไปซื้อข้าวนะคะ หลังนั้นกลับมาทำอาหารค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวนะคะไปกันค่ะ เอาของไปให้น้องเสร็จแล้วนะคะ กลับไปซื้อกับข้าวต่อค่ะทุกคน เอาฟิตวันนี้ก็คือนี่เลยง่ายๆ ไปค่ะออกจากบ้านน้องนะคะ ที่มิวนิกเนี่ยก็คือบางทีก็ต้องอยู่แบบตึกสูงๆแบบนี้อะไรเงี้ย แต่บรรยากาศดีนะคะ เพราะว่าเขามีโรงเรียนในนี้ด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินเดินไปเอารถกันแล้วก็ขับกลับกัน มาไวไปไวมากนะคะ วันนี้วันครอบครัวอย่างที่บอกสำหรับเราวันครอบครัวแต่ผัวเราเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ใช้งานฉันเยอะมากเลยทุกคนนินทาสามีอีกแล้วอ๋อเมื่อกี้ไปกินปูหม่าล่าของน้อง ปากมันชามากทุกคนเราก็เลยเดินกินลูกอม ลูกอมช่วยชีวิตได้ ทุกคนตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแค่ซื้อแบบ <coughs> ซื้อมันฝรั่ง ซื้อมะเขือเทศ ซื้อไข่ แล้วก็ซื้อปลาแซลมอนไปหนึ่งแพ็คนะคะ ก็ 40 ยูโรนะคะถ้าเนื้อสัตว์เนี่ยต้องไปซื้อที่เมสกาซึ่งเมื่อเช้าตอนเช้าสามีไปซื้อมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวกันค่ะ วันครอบครัว ไปค่ะ ก็มาดูนะคะได้อะไรมาบ้าง 40 ยูโรเนื้อปลาแซลมอน ครีม มะนาว หัวหอม แล้วก็มีไข่ว้ายขนมปังแบนหมดแล้วนะคะ Tomato แล้วก็มีโค้กที่อยู่ในรถสามีกำลังไปเอานะคะ เก็บของแป๊บนึงค่ะ ของเริ่มแพงขึ้นนะ ขนาดว่ามันถูกแล้วนะเนี่ย แต่ของมันก็เริ่มแพงขึ้นนะคะ ที่ยุโรปแพงขึ้นเยอะเลยแหละ ทุกคน <laughs> วันครอบครัวของเรานะคะ ดิฉันยังไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับสามีเลย <laughs> ก็คือกะว่าจะไปเดินเล่นกันแต่มันมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบจะ5 โมงแล้วนะคะ คือแนนนั่งทำบัญชีอยู่ เพราะว่าแนนมีร้านที่เมืองไทยใช่ไหมก็นั่งทำบัญชีอยู่นู่นนี่นั่น แล้วก็กำลังจะแบบ จะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ในปีหน้าก็คือเรามีโปรเจกต์ใหม่ในเรื่องของการลงทุนที่เมืองไทยอะไรเงี้ย ก็เลยนั่งวุ่นกับการหา detail หา reference หานู่นนี่นั่นอยู่นะคะ แล้วก็นั่งทำบัญชีต่างๆ นานา เดี๋ยว จะเปิดแชมเปญฉลองหน่อยแล้วเหนื่อย <laughs> สามีออกกำลังกายอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ไปทำกับข้าวค่ะ เออนี่แหละ งานนอกงานหลวงงานบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เมียฝรั่งนี่strong มากเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมีโครงการที่จะทำอะไรแล้วเดี๋ยวแนนจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มาอุดหนุนกันได้ด้วยเป็นการขายของนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากอุดหนุนก็นี่เลยอ่ะแปะไว้ปุ้งสองร้านนะคะ ตอนนี้มีอยู่ แล้วร้านใหม่เนี่ยก็คือ coming soon ค่ะ สินค้าตัวใหม่ของเรากำลังจะคลอดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากรอเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ เห็นใช้เงินเก่งอย่างเงี้ย ซื้อนู่นซื้อนี่นั่นนะหาเงินได้หลายทางมากเลยนะทำงานหลักแล้วเงินเดือนจากสามีแล้วขายของออนไลน์อีกเออ นั่นแหละค่ะ ก็งานรอบตัวอยู่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะทำบัญชีให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะคะ ไปดูว่าอาหารมื้อนี้จะเป็นอะไรค่ะ คนในครัวแอบมืดหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะเนี่ยก็จะกำลังจะทำอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็มีหัวหอมกระเทียมนะคะ ปลากุ้ง spinach แล้วก็ทอด tomato นะคะ จริงๆแล้วต้องใช้ tomato ที่มันเป็นเหมือนอยู่ในหลอดยาสีฟันนะ แต่วันนี้เขาไม่มีนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาแทนก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่เป็นสูตรที่เราแบบใช้ cherry tomato เนี่ยจ้ะก็เดี๋ยวมาทำกันเลยทำง่ายมากเลยนะทำเป็นใครก็ทำเป็นนะคะ ไปค่ะ <laughs> ก่อนจะไป คือเราจะเคียงกินเคียงกับข้าวนะคะ ทุกคนเป็นข้าวไทยนี่แหละ เดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ นั่นเอาปลาแซลมอนไปทอดในเนยนะคะ ต้องใช้เป็นเนยนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำซอสเขาจะได้แบบหอมๆนะคะ ทอดให้หนังปลากรอบนะคะ ก็คือเนื้อปลาแบบไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ เอาปลาพักไว้นะคะ แล้วก็เอากระเทียมกับหอมมาผัดนะคะ พอผัดได้ที่ก็ใส่ tomato ตัวนี้ไปนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแนนใช้ตัวนี้แทนที่เป็นอยู่ในหลอดยาสีฟันนะ ถ้าอยู่ในหลอดยาสีฟันเนี่ยน้ำมันจะเข้มข้นกว่านี้นะคะ หลังจากนั้นเอากุ้งไปผัดนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆกุ้งอะควรจะผัดแบบว่าให้มันแป๊บๆแล้วพักนะคะ เพราะว่าพอตอนกินจริงๆอะกุ้งมันสุกเกินไป หลังจากที่ ผัดกุ้งแล้วนะคะ ก็ใส่ครีมอันนี้ไปนะคะ ก็คือเป็น Sahne นะคะ ก็คือเป็นครีมอะเป็น Sahne ไม่รู้เหมือนกันภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะขออภัยพอมันสุกหน่อยนึงนะคะนั่นก็ใส่นี่ผัก Spinat ไปเลย มันดูจะแบบล้นล้นเลยเหมือนทำไม่เป็นใช่ไหมแต่เขาเป็นแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวเขาก็หดเห็นไหมหดแล้วแค่นี้เองค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ แอบหยอดรสดีลงไปหน่อยนึงก็ได้เสน่ห์ปลายจวักคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาแบบให้มันร้อนแบบกรุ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 บนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันเลยจ้ะ แอบยกขึ้นโต๊ะแล้วทุกคนเห็นไหมเป็นอาหารลูกคุณนะ
ทุกคนเราทำอาหารเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ สามีกับลูกชายก็กินขนมหวานต่อกันนะคะ แต่เราแบบมาทำบัญชีให้เสร็จนะคะ แล้วก็ให้รางวัลตัวเองหนึ่งแก้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นหนึ่งวันเสาร์ของเรานะคะ ก็ไม่ได้ทำหมดสักทั้ง weekend เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะแบบยุ่งๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายทำ vlog ก็เลยจบคลิปซะวันนี้ดีกว่าค่ะ ขนาดเป็นวันหยุดยังต้องทำงานนะคะ แล้วเดี๋ยวงานบ้านเนี่ยคงได้ทำวันจันทร์นะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้ามีวันหยุดยาวนะคะ ก็ทำงานบ้านวันจันทร์วันอังคารไปเก็บห้องแต่งตัวนะคะ เพื่อจะเตรียมห้องให้คุณแม่ เพราะว่าคุณแม่จะมาแล้วนะคะ เดือนหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมกัน เจอกันใหม่นะคะ